สวัสดีค่ะช็อต Pick a Card วันนี้นะคะ มาดูกันว่าใครเอ่ยกำลังจะทักมาภายใน 30 วันนี้ใครจะทักหาคุณนะคะ กองที่ 1 กองที่2นะคะ มาเริ่มกันเลยสำหรับผู้ที่เลือกกองที่1นะคะอ้าวคนคนนี้นะคะเป็นได้ทั้งทางไกลต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าต่างชาติก็ได้ หรือเป็นคนที่ทำงานในเครื่องแบบก็ได้นะคะ เป็นชาวกรกฎนะคะ เป็นคนที่มีความอบอุ่นนะคะอาจจะเป็นพฤษภมังกรกันก็ได้ เขาคนนี้นะคะมีความ intense แล้วก็คลั่งรักคุณคิดถึงคุณนะคะโหยหาคุณด้วยนะคะแล้วก็อยากเจอคุณด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่แอบชอบหรือว่าเป็นคนรักของคุณก็ได้อะมาสำหรับคนที่เลือกกองที่2เขาคนนี้นะคะกำลังตัดสินใจอยู่เอ๊ะจะทักหรือไม่ทักดีนะอะไรเงี้ยนะคะ มีการตัดสินใจเกิดขึ้น คนนี้แอบส่องแอบมองคุณนะคะ บ่อยด้วยนะคะ ทุกวันเลย เขาคนนี้มีความโรแมนติกแล้วก็มีใจให้คุณด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวกรกฎนะคะ กรกฎมีนพิจิกก็ได้นะคะเป็นคนที่ชอบคุณค่ะ คนนี้ตัดสินใจอยู่นะคะกำลังจะทักมา